สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของเมื่อดาวราหูย้ายราศีในวันที่ 5 พฤษภาคม 68 ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 69 ชาวราศีตุลควรจะต้องทำตัวอย่างไรเพื่อได้ผลดีและคุณหลีกเลี่ยงอะไรบ้างนะครับรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังไว้หน่อยสำหรับชาวตุลก็คือ 1 บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะขาดความยืดหยุ่นในการทำงานหรือทำสิ่งต่างๆหรือว่าคุณอาจจะ เคร่งเครียดจนเกินไปนะครับหรือ หย่อนยานจนเกินไปนั่นเองนะครับอันที่2นะครับคุณอาจจะมีคนอิจฉาริษยาเยอะเกินไปหรือมีคู่แข่ง มาให้คุณต่อสู้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และอันต่อมานะครับก็คือระวังเรื่องของความอ่อนแอความปวกเปียกด้านจิตใจด้านร่างกายของคุณนะครับระวังสุขภาพของคุณจะแย่ลงอีกด้วยนั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับการทำงานร่วมกับหุ้นส่วน ต่างๆเนี่ยระวังจะมีปัญหาเยอะนะครับ ให้ตามแก้ไขอยู่บ่อยๆนั่นเองต่อมานะครับที่ต้องพึงระวังนะครับก็คือ การเล่นหุ้นนะครับหรือการลงทุนที่มันเสี่ยงๆเนี่ยเกินไปเนี่ยไม่สู้ดีมีโอกาสเสียหายมากกว่าได้กำไรนั่นเองนะครับอันต่อมานะครับพลังในการดึงดูดหรือบริหารเสน่ห์ต่างๆเนี่ยคุณ อาจจะ drop ลงไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องเอาใจใส่ครอบครัวมากจนเกินไปจนลืมดูแลและบริหารเสน่ห์ของตัวเองนั่นเองที่เป็นปัจจัยบวกนะครับอันทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีความก้าวหน้านะครับและเป็นสิ่งที่ดีของคุณก็คือ 1 บางครั้งเนี่ยคุณใจดีนะครับและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับต่อคุณแม่ของคุณ และบางครั้งเนี่ยคุณก็ผูกพันกับน้ำผูกพันกับความเย็นผูกพันกับสิ่งแวดล้อมที่มันดีๆนะครับและคุณก็อาจจะมีความจำที่มันแม่นยำนะครับทำอะไรมีหลักมีฐานที่ดีนะครับและรวมถึงมีมรดกตกทอดมีหลักฐานที่ดีในการใช้ชีวิตนั่นเองและรวมถึงนะครับชาวตุลนะครับที่สร้างสะสมประสบการณ์นะครับและมีความกตัญญูอย่างต่อเนื่องนะครับหากก่อนหน้านี้คุณยังไม่สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขได้เนี่ย แต่ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าฟ้าหลังฝนสำหรับคนที่ดีๆเนี่ยจะไม่มาสู่คุณนั่นเองประมาณนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีตุลเมื่อดาวราหูย้ายราศี ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรและหลีกเลี่ยงอะไรนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ